บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ ร่าย ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีน้องๆนะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับลักษณะคำประพันธ์ประเภทหนึ่งที่เรียกว่าร่ายนะ ร่ายร่ายคืออะไรร่ายบอกไปแล้วว่ามันคือคำประพันธ์ประเภทหนึ่งนะถามว่า แต่เราไม่ค่อยเจอแต่ เจอหรือยังในนิราศนรินทร์คำโคลงนะเออนั่นแหละร่ายความจริงแล้วร่ายเนี่ยในนิราศนรินทร์เนี่ยจะเป็นร่ายสุภาพอ่ะเดี๋ยวเราก็จะว่ากันในเนื้อหาต่อไปร่ายเนี่ยเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งที่เราสามารถแต่งไปได้เรื่อยๆนะหนึ่งบทไม่จำกัดว่าจะต้องมีกี่วรรคนะถ้าเกิดว่า บทนั้นอ่ะจบที่โอ้โหสองหน้าก็สองหน้าก็ได้นั่นเรียกเป็นหนึ่งบทนะ แล้วร่ายเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยตอนม สี่ มีอยู่สามเรื่องนะคือร่ายดั้นร่ายสุภาพแล้วก็ร่ายยาวเดี๋ยวร่ายยาวเนี่ยเราจะไปเรียนซ้ำอีกทีหนึ่งตอนม ห้านะตอนม ห้าในเรื่องร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกกันมัตสีนะใช่ไหม ใช่นะ อ้าวเรามาดูร่ายทั้งสามชนิด มันจะต่างกันมันจะเหมือนกันมันจะมีวิธีอ่านยังไงฉันทลักษณ์บังคับมันจะเป็นยังไงอ้าวพี่เน้นนะตอนม สี่ ร่ายสุภาพน้องจะต้องได้ นะร่ายยาวน้องก็ต้องได้เหมือนกันอ้าวร่ายดั้นนี้ฟังเพลินๆได้โอเคไหมโอเคนะเพราะว่าข้อสอบออกเยอะที่สุดคือคือสองอันเนี้ยนะเอออ้าวเรามาดูร่ายสุภาพกับร่ายยาวร่ายสุภาพน้องจะต้องได้เลยนะความจริงมันไม่ยากหรอกโอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยวันนี้เราอาจจะจะต้องเตรียมที่อุดหูนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะต้องอ่านให้น้องฟังว่าการอ่านร่ายเนี่ยมันอ่านยังไงนะโอ้โหน้องแบบเออไม่ไม่อยากฟังเสียงพี่นะขนาดแค่ฟังอย่างนี้ก็เบื่อจะตายอยู่แล้วนะ ร่ายดั้น เรามาดูร่ายชนิดแรกคือร่ายดั้น ร่ายดั้น ดั้นแปลว่าสั้นเนี่ยแหละร่ายดั้นอ้าวเรามาดูความจริงแล้วร่ายเนี่ยมันจะต้องจบด้วยโคลงเสมอนะเนี่ย ร่ายดั้นมันจะจบด้วยโคลงสองถ้าเกิดว่าร่ายดั้นก็จะจบด้วยโคลงสองดั้นซึ่งโคลงสองดั้นพี่สอนไปแล้วถูกไหมเออถ้าร่ายสุภาพก็ต้องจบด้วยโคลงสองสุภาพเออแต่ร่ายยาวไม่มีโคลงไม่มันไม่มีโคลงยาวสุภาพใช่ไหมเออเดี๋ยวมันก็จบของมันเองได้ อ้าวเรามาดู ร่ายดั้นเนี่ยที่พี่เขียนมาให้ดูแค่สามอันเนี้ยไม่ใช่ว่ามันมีได้แค่สามวรรคนะร่ายดั้นเนี่ยแต่ละวรรคจะมีอยู่ห้าคำเห็นไหมเนี่ยมีอยู่ห้าคำหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าวรรคต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่งร่ายเนี่ยมันจะคำสุดท้ายเนี่ยจะไปสัมผัสกับคำไหนก็ได้คำที่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้นะแต่ห้ามสัมผัสกับคำสุดท้ายไม่งั้นมันจะต่อกันไปเรื่อยๆนะอันนี้คือร่ายดั้นโอเคไหมสัมผัสกับคำ ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้เพราะฉะนั้นร่ายดั้นเนี่ยโหร่ายเนี่ยแต่งง่ายมากๆเลยน้องนะง่ายจริงหรือเปล่าแล้วสุดท้ายแล้วสมมุติว่าแต่งมาจนพอใจแล้วนะเออแต่งมาจนพอใจแล้วสุดท้ายนะไอ้คำเนี้ยมันก็ต้องโยงสัมผัสมาใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม นะ คำไหนก็ได้แล้วสีแดงคืออะไรมันจบด้วยโครงสองด้านใช่ไหมจบด้วยโครงสองด้านน้องจำตำแหน่งเอกโทของโครงสองได้ไหมเพราะโครงมันต้องบังคับเอกโทใช่ไหมอ้าวสีแดงน้องบอกจำได้สีแดงเป็นตำแหน่งของอ่าคำเอกนะอ้าว สีแดงตำแหน่งของไม้เอกเนี่ยไม้เอกนะสีฟ้าเป็นตำแหน่งของไม้โทอันนี้ก็เป็นไม้เอก ไม้โทไม้โทแล้วก็ไม้เอกใช่ไหมนี่ก็คือโครงสองด้านอย่างไรเล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นโครงสองด้านแบบนี้แสดงว่า ร่ายบทนั้นจบลงแล้วนะนี่คือโครงสองด้าน จบ จบลงท้ายด้วยโครงสอง เห็นไหมร่ายดั้นก็จบด้วยโครงสองด้านเดี๋ยวต่อไปร่ายสุภาพให้ทายก็ต้องจบด้วยโครงสองสุภาพเหมือนกันนี่ก็คือฉันทลักษณ์ นะ มันไม่มีอะไรมากเพราะว่าร่ายมันจะผูกอยู่กับ ไอ้ร่ายดั้นกับร่ายสุภาพจะผูกอยู่กับโครงสองนะซึ่งโครงสองด้านโครงสองสุภาพมันก็ แล้วแต่ว่าจะเป็นร่ายอะไรใช่ไหมอ้าวมาดูร่ายสุภาพร่ายสุภาพก็ต้องจบด้วยโครงสองสุภาพใช่ไหมโครงสองนี่ไงนี่ไงโครงสองสุภาพ นี่ ปืบปืบปืบนี่คือโครงสองสุภาพ เออ นี่โครงสองสุภาพ เนี่ยความจริงแล้ว ความจริงแล้วมันเหมือนกับร่ายดั้นทุกอย่างเลยใช่ไหมแต่ร่ายสุภาพมันบังคับนิดนึงถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นมีไม้นะไม้วรรณยุกต์เนี่ยมีรูปวรรณยุกต์เช่นวรรณยุกต์เอก โท ตรีหรือว่าจัตวาหรือไม่มีก็ตามคำที่มันส่งสัมผัสไปจะต้องมีนะจะต้องมีรูปด้วยนะนอกจากที่มันจะสัมผัสแล้วมันจะคล้องจองแล้วมันต้องมีรูปวรรณยุกต์เหมือนกันด้วยนะถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นไม้เอกอันนี้ก็ต้องเป็นไม้เอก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 เหมือนกันตำแหน่งไหนก็ได้นะไม่ใช่เอกทั้งสี่ตำแหน่งนี้โอเคไหมสุดท้ายแล้วคำนี้ก็ต้องมาสัมผัสนี่เหมือนเดิมปืบปืบปืบเออ นะนี่ก็คือฉันทลักษณ์ของร่ายสุภาพและจบด้วยโครงสองสุภาพนะคำว่าสุภาพมันต้องมีเนี่ยสี่วรรคเนี่ยสุภาพโอเคไหมเนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินเหมือนเดิมอันไหนเป็นไม้เอกเป็นไม้โทนะจำได้ไหม อันไหนอันนี้เป็นตำแหน่งของ คำเอกเนี่ยคำเอกอันนี้เป็นตำแหน่งของ เนี่ยคำโทอันนี้คำเอกคำโทคำเอกแล้วก็คำโทเนี่ยครบแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามโอเคไหมสาม สามเนี่ยก็คือผังของร่ายสุภาพอ้าวมันก็จะมีคำสร้อยสองคำฝั่งนี้นะเห็นไหมเนี่ยคำสร้อยสองคำฝั่งนี้ของโคลงสองสุภาพได้ยังฉันทลักษณ์ได้แล้วนะได้แล้วพี่ไปต่อแล้วนะพี่ไปต่อเป็นตัวอย่างแล้วนะเรามาดูตัวอย่างร่ายสุภาพร่ายสุภาพในที่นี้พี่เอามาจากนิราศนรินทร์คำโคลงที่เราเรียนในม สี่ เนี่ยแหละ นะจำได้ไหมบทเนี้ย บางคนได้ท่องจำบทนี้ถูกไหมเนี่ยมันขึ้นสีสิทธิพิสารภพไหมคำสุดท้ายคำว่าภพเลอล่าลบ ไหมเลอล่าลบเนี่ยน้อง เนี่ยดูนะไอ้คำว่าเลอล่าลบ ภพกับลบเห็นไหมไม่มีวรรณยุกต์ก็ไม่มีวรรณยุกต์เหมือนกันสวรรค์กับจันทร์ไม่มีเหมือนกันกว้างเห็นไหมคำว่ากว้างกับคำว่า พ่างโอ้โหมันยาวเหลือเกิน นะเห็นไหมน้องก็คงจะเห็นแล้วนะเมืองเมนอันนี้วรรคแล้วก็สีอยุธเยนแย้มฟ้าคำว่าฟ้าก็แจกแสงจ้าเจิดจันทร์เพียงระพิพันธ์จันกับพันเห็นไหมผ่องด้าวขุนหารห้าวแหนบาทไหมด้าวกับห้าวไม้โทก็ต้องไม้โทเหมือนกันบาทสะทุกราชรอนเซียนสายเสกเลี่ยนลงล่าอ้าว เดี๋ยวเรามาดูซิ มันจะมีวิธีอ่านยังไงนะ อ่านยังไงอันนี้ความจริงอ่านร่ายสุภาพนี่อ่านง่ายแล้วสุดท้ายน้องดูนะมันจบด้วยโคลงสองสุภาพจริงไหมเนี่ยเลี้ยงทักแกล้วให้กล้านี่ ขยายแผ่นฟ้าให้แผ้วเลี้ยงทักแกล้วให้กล้า เหยาะพระยศไทยเทิดฟ้า เฟื่องฟุ้งทศธรรมท่านแห่นี่ไงเป็นโคลงสองสุภาพเนี่ยจบด้วยโคลงสอง เออ โอ้ ลายมือสวยมากเห็นไหมมันคือโคลงสองสุภาพนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าการอ่านร่ายสุภาพเนี่ยมันจะอ่านยังไง นะถ้าเกิดว่าน้องคนไหนไม่พร้อมฟังนี่ปิดหูได้เลยนะล้อเล่นนะมันอ่านก็อ่านไปเรื่อยๆนี่แหละ นะมันไม่ไม่ได้มีจังหวะขึ้นลงของเสียงอะไร มากมายเนาะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราจะไปลองอ่านดูสีสิทธิพิสารภพ เลอลาลบลมสวรรค์ จันโลงโลกกว่ากว้างแผนแผ่นพางเมืองเมนสีอยุธเยนแย้มฟ้า แจกแสงจ้าเจิดจันทร์เพียงระพิพันธ์ผ่องดาวคุณหานห้าวแหนบาทสะทุกราชร้อนเสียนสายเสกเลียนลงลา รานราบหน้าเพรินเข็นข่าวยินยอบตัวควบคอมหัววายละลาวทุกไทยนาวมาน้อมขอออกอ้อมมาอ่อนผ่อนแผ่นดินให้พายขยายแผ่นฟ้าให้แผ่ว เลี้ยงทักแกล้วให้กล้า พระยศไทยเทิดฟ้า เฟื่องฟุ้งทศธรรม ท่านแห่เห็นไหมก็จบไปบทสุดท้ายมันก็จะทอดเสียงหน่อยซึ่งความจริงแล้วตะกี้นี่พี่อ่านเร็วนะพอโอ้โหมันก็ยาวนิดนึงแหละ นะนี่ก็คือ ทำนองการอ่านความจริงแล้วถามว่าอ่านต่างจากนี้ได้ไหมได้เออนะเพราะการอ่านร่ายสุภาพมันไม่มีกฎตายตัวนะแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะถนัดแบบไหนจะเอื้อนจะลงจะหลบเสียงจะเน้นตรงไหนได้หมดเลยเพราะ มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ที่ว่าลักษณะของบุคคลนะนี่ก็คือการ อ่านร่ายสุภาพนะความจริงแล้วอ่านร่ายดั้นก็อ่านเหมือนกันนะแล้วลงท้ายนี่ก็เหมือนกันเลย everything ทุกสิ่งอย่างเหมือนกันหมดเดี๋ยวเรามาดูร่ายยาวต่อร่ายชนิดสุดท้ายแล้วนะร่ายยาวเนี่ยมันจะต่างกับร่ายดั้นแล้วก็ร่ายสุภาพหน่อยนึงนะเพราะว่าร่ายยาวเนี่ยในวรรคนั้นนะมันจะมี มากกว่าเจ็ดคำซึ่งกี่คำก็ได้จะเป็นสิบกว่ายี่สิบกว่าก็ได้ไม่กำหนดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะไปสัมผัสตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่คำสุดท้ายนะเออเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ได้เขียนแผนผังฉันทลักษณ์มาให้ดูนะมันจะยาวเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ เดี๋ยวจะ ให้เป็นตัวอย่างเลยนะตัวอย่างในที่นี้ก็เอามาจากร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดกกันมัตสีเดี๋ยวเราจะได้เจอร่ายนี้แหละตอนม ห้านะไอ้ร่ายยาวเนี่ยแต่ตอนร่ายสุภาพนี่เจอแล้วกำลังเจออยู่นะตอนม สี่เนี่ยนะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ร่ายยาวมันจะมีหน้าตายังไงฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับมานอนหลับก็กิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยียทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรังน้องดูคำว่าเยียกับคำว่าเงียน้องเห็นอะไรไหม เห็นตรงที่ว่าคำว่ายัวเยียมันมีไม้โทแต่คำว่างัวเงียมันไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วนะร่ายยาวมันไม่ได้บังคับวรรณยุกต์ตัวที่สัมผัสต้องเป็นรูปวรรณยุกต์เดียวกันอันเนี้ยจะไม่มีหรือต่างกันก็ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันอ่านยังไงนะร่ายยาวนี้แต่งยังไงอย่าเขียนนะแล้วก็เขียนไปตรงไหนมันจบความที่ไหนก็ จบบรรทัดนะไม่ใช่จบบรรทัดจบวรรคจากนั้นเราก็จะหาสัมผัสตรงไหนก็ได้อันนี้ค่อนข้างแต่งง่ายนะร่ายยาวไปเรื่อยนะอ้าว เราไปดูนะทั้งหมดเนี่ยมันก็คือหนึ่งบทนะเนี่ยถึงคำว่าแล้วแลแล้วสุดท้ายมันก็จบด้วยคำว่าแลนะกับคำว่าเทินมีอยู่สองคำ นะนะจบด้วยคำว่าแลกับคำว่าเทินเห็นคำว่าแลหรือคำว่าเทินเสร็จปุ๊บนั่นแหละคือร่ายยาวหนึ่งบทตั้งแต่ที่มันย่อหน้ามานะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นร่ายยาวหนึ่งบทความจริงพี่ก็ตัดตอนมานะ บทหนึ่งมันยาวมากๆน้องอ้าวเดี๋ยวเรามาลองดูว่าร่ายยาวเนี่ยมันจะอ่านยังไง นะความจริงแล้วมันก็อ่านเหมือนร่ายสุภาพนะแต่ว่า เราก็จะต้อง ให้มัน อ่านยาวเข้าไปหน่อยถ้าวรรคไหนมันยาวมากๆเช่นวรรคเนี่ยแต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวททั่วประเทศทุกราวป่าโอ้โหขนาดพูดเฉยๆเนี่ยยังจะหายใจไม่ถึงเลยเราก็อาจจะวรรคแอบหายใจแป๊บหนึ่งก็ได้มาเดี๋ยวเราจะแอบหายใจยังไงแต่เราต้องห้ามฉีกคำนะเอออ้าวเรามาดูซิว่าเราจะแอบหายใจตรงไหนมาถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยีย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวททั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาฟังสำเนียงสุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดคนเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลยจึงตรัสว่าเจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าวางจิตทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่นเหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล จบนี่ก็คือร่ายยาวแม้มันก็จบเรียนแล้วแลสุดท้ายแล้ววรรคสุดท้ายไม่ว่าคำประพันธ์ประเภทไหนก็ตามมันจะต้องทอดเสียงนะอ่านให้มัน อ่านให้มันช้าลง นะทั้งหมดนี้ก็คือร่ายนะมีอยู่สามชนิดนะที่เราเรียกร่ายด้านร่ายสุภาพแล้วก็ร่ายยาวนะตอนนี้เรากำลังเจอร่ายสุภาพอยู่ใช่ไหมเออเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรหลักภาษาวรรณคดีหรือว่าจะเป็นคำประพันธ์อะไรพวกนี้อีกนะเดี๋ยวมารอรอดูตอนต่อไปสำหรับวันนี้พี่ลาไปแล้วสวัสดีครับ